แสดงว่าตรงนี้มีแต่เด็กดีเด็กน่ารักกันหมดเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราพูดกำหนดการคร่าวๆ
นะคะเราก็จะนับ 5 4 3 2 1 ดังนั้นนะคะน้องๆทุกคนก็ต้องนับพร้อม
ด้านหน้าไหมคนนี้คนแรกเลย
ด้านหน้าเลย
พี่ขออนุญาตนำรูปขึ้นโปรเจคเตอร์นิดนึงเนาะรูป8สำหรับ8คนที่ได้รับรางวัลนะคะ
ขอบคุณครับ
และวันงดสูบบุหรี่โลกนะคะจะตรงกับวันที่ 31 พฤษภาคมของทุกปีนะคะ 4 3 2 1 ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งค่ะ
เข้าใจ
ก็เสร็จ
แต่คราวนี้นักเรียนถือว่าโชคดี ถือว่า เป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่นักเรียนวันนี้จะได้รับความรู้นะผ่านจากผู้รู้
นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้กิจกรรมดีๆเนี่ย
จริงๆนะคะ
เราเริ่มต้นตั้งแต่ วัยเรียนเนาะเราปลูกฝังกันตั้งแต่วัยเรียนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีจิตใจที่เข้มแข็งนะลูกเนาะเราสวยหล่อ
สถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์
ห้องหรือว่าจริงๆแล้ว
ปัจจุบันภาคปฏิบัติ
มันไม่ใช่เรื่องที่ฉันต้องมานั่งส่งพลังอะไรบางอย่าง แต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาชวนคุยว่าเพราะอะไรน้องๆที่นั่งอยู่ตรงนี้ทุกคนคนที่พูดเก่งที่สุด 3 4ได้แล้วแสดงทุกคนได้ชื่อดอกเรียบร้อยแล้ว step ที่2ยังไงให้ว้าว พี่ไม่เอา present ในห้องเรียนพี่ไม่เอา present ในห้องเรียนนะ เออใช่ใช่ไหมแล้วเราจะ แกอยากส่งไฟฟ้าไปเพื่ออะไรเนี่ย
เพื่อนเราซื้อบุหรี่มือสองมามึงอยู่กับเราปะ เออ
พิษภัยต่อบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าต่อเศรษฐกิจ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณกิติศักดิ์วานห้องค่ะ
ยังไม่ถึง โอเคครับสวัสดีครับสวัสดี
ระดับไหล่ หายใจออกเหยียดแขนก้มไปหาเพื่อนที่อยู่ด้านหน้า
ตรงความสูงระดับไหล่ประคองลำตัวไม่ได้ออกเสียงว่า
กลับมานั่งตัวตรง ต้องสิ่งเร้า
สี่ออกเสียง
ขวา ดึงเบรกมือด้วยนะ ตรง ย่อ ย่อย่อ เราค่อยยืน
ส้นเท้า
สองรอบอ้าว
ปึ๊บเปิดส้นเท้าไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ส้นเท้าด้านหลัง Right combat stand left combat stand แล้วก็เป็น
ต้อง
front stand front stand คือขา ขวาซ้าย ขวาก่อนนะ ขวาายขวา และ kick แบบนี้ one two hook kick one two
กล้ามเป็นมัดๆแล้ว
เออ แตะ แตะ ไม่เคยได้ยิน ปรบมือดังๆสุดยอดมาก